สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัสตราพาไป คลิปนี้เราจะไปไหนกัน
ไปคาเฟ่
เย้ <laughs> คาเฟ่อะไรนะ
คาเฟ่เรือนชายน้ำ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
ที่
สมุทรสาคร
ไปกันเล
บายบาย
ย เรือนชายน้ำนี่ไงถึงแล้ว ลมทะเลเรือนชายน้ำ
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
ขวาเรือนชายน้ำตรงไปลมทะเล
ใช่นี่ลูกอ้วนอันนี้บ้านเขา
เข้าบ้านก่อนได้ไหม
อันนี้ที่พัก
นี่ไง
นี่เรือนชายน้ำ
เข้านี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงบริการที่พักยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
ไปแล้วนอนนี่แหละคำนี้เอาไป <laughs> หยุดจันทร์อังคารไป เรือนชายน้ำเราไปดูสิ ข้างในจะเป็นยังไง
ทั้งเขาโคตรแคบ
เอาลืมถ่ายหาโคดาเอ้ยไปตรงนี้สุวิมล
มาเดี๋ยวพี่จูนให้มา
สุวิ
สุวิมลเดี๋ยวพี่ชามนจูนให้เอง
ได้แบตตีตีรอดเราต้องรอด
ไป ไป เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกัน
เค้กแบตละลายไหม
มันอยู่ชายน้ำใช่ไหมน้องคิม
ก็นั่นแหละริมแม่น้ำมัน
ใช่จ้ะ
อืม
พอเดี๋ยววิดีโอวิดีโอ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ไป
นี่โอเค
เราแต่ใจเรายังอยากไปดูอะไรนะลมทะเลอยู่เลยนะ
ตรงหน้านางเปิดฮอตสปอตไงมันก็เลยเปลือง
ซ้ายหรือขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา มันบอก
ที่ทำการกำนันตำบลบ้าน บ้าน
นี่ไงเรือนชายน้ำถึงแล้วนี่ไง
ใช่
นี่แหละ เข้าไปเลย
จริงเหรอ
เข้าไปเลยใช่ เฮ้ย ใช่ไหม
ถูกแล้วนี่ไง
ใช่ แต่เราจะไปคาเฟ่อะ
เดินเข้าไป
มันอยู่ริมน้ำค่ะ
อยู่นู่นนะ
มันอยู่ริมน้ำอ่ะลองเข้าไปดูข้างในซิคืออะไร
นี่ไปได้
แน่ใจนะว่าเราเข้าถูก
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมันตันแล้วน่ะนะนี่ไงต้องเดินเข้าไปข้างใน
มันต้องเดินเข้าไป
ใช่ไหม
ใช่นั่นไง
จอดไหนดี
นี่ไง เนี่ยจอดได้หมดในโฮมเนี่ย ในโฮมนี้จอดได้หมดใช่
ได้ไหม
ไกลลูกอ่อนเองเอาไกลๆพอ
กิ่งเก่าชาร์จ
ไปนู่นไปนู่น
นี่ไงนี่ไงซองนี้ว่าง
ซองแรก
เรือนชายน้ำ
อันนั้นคนพิการ
อ๋อ
เอ็งไม่ได้พิการ
ป่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
วันนี้เราอยู่กันที่
เรือนชายน้ำป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง หุยชอบอ่ะ
สวยมาก
อืม สวยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยข้างบนก็มี สวัสดีค่ะ หุยสวยอ่ะ ค่ะ ข้างบนเป็นยังไงไปดูก่อนได้ไหม ข้างบนเป็นยังไง
ก็มี
ใช่ค่ะเป็นที่ถ่ายรูป
อ๋อเหรอเป็นที่ถ่ายรูป ไป เดี๋ยวไปถ่ายข้าง มีทำบุญด้วย ตรงนี้ก็สิ มุมนี้ก็สวย ฝน เราอยากนั่งอันเนี้ย เราอยากนั่งอันเนี้ย ใช่เราอยากนั่งอันเนี้ย อะไรคิม
นั่งได้ไหม
เราอยากนั่งอันเนี้ยสวยดี
นี่เหรอ นั่งได้ไหม
นั่งนั่งได้นั่งอันนี้แหละ เอาบรรยากาศริมน้ำอืม
ได้ สวย
สวยอ่ะ ไปนั่งอันนี้แหละ
โอเค แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ
เรือนชายน้ำ
เรือนชายน้ำ
ไปข้างหลังได้แต่ว่าก็ปิด ทางลงไปน้ำ
เนี่ย
ก็ปิด
หุยสวยอ่ะทำบรรยากาศดีมากเลย
ท่าเรือ
ได้ถ่ายสายกล้องไปทางอื่นบ้าง
เหรอ ครับ
เดี๋ยวนายคิม
ตอนนี้เรา
เอา
คนเปิดนะคนปิด
นั่งกันอยู่ใต้ต้นกระโดนไม่ใช่ ต้นอะไร
ไม่รู้
โกงกาง ดูราก
เออใช่ถ้าเห็นรากรู้เลยที่แรกนึกว่าเป็นจิกบ้านเรา พอเห็นรากนี่กงกลาง
ในตรงนั้นมันย้อนแสงตรงนี้มัน
อืม นี่ไงเขาก็มีมาให้อยู่ กินแล้วนะ คุณเก็บภาพนิ่งยังคุณองค์อ่ะ
น่ะ ค่ะ
อืม
ของนี้บ้าง
อืมอร่อยมากเลยอ่ะซิม
คือดาราชายเลย
แหวนหรอก
หูหล่อมากหูหล่อมากสุดหล่อที่สุดในโลกเลย
โอ้โหแบตไม่น่าเหลือนิดเดียวเลยไลฟ์จนแบตหมดไปเลย ไม่ต้องเล่นแล้ว
มาแล้วอะไร
ของเด็กๆ ใครก็ได้เก็บภาพให้ด้วย
หุยอร่อยมากอ่ะ
เอาถ่ายครับ
พิมพ์
อ้วน
เค้ก
อ้วนกินเร็วอร่อยมาก
อ่านไลน์ให้หน่อยได้ไหม
อะไรเหรอ
ตอนที่แบตฉันจะหมด ปั๊มไลน์ให้นะ
อะไร
อร่อยมากมันชื่ออะไรนะพิมพ์
จ้ะ
ว่าเปิ้ลซันเดย์
มาค่อนค่ะ
หรือว่าอ่าใช่ใช่
วัฟเฟิลซันเดย์
อืมของใครเนี่ยเอาไปเลย
อร่อยมาก
ขายแล้วใช่ไหม
ยังเดี๋ยวไปเก็บ มันก่อน ที่มึงเก็บภาพไปใส่
ปั๊มไลน์ให้หน่อยเป็น
อร่อยมาก
แต่คนต้องทำผักมันเหรอ
มันอิ่มแล้วมันกินอะไรไม่เข้าแล้วนอกจากของหวาน มันยังไม่หายอิ่มเลย เราก็ได้สั่งแต่น้ำกับของหวานนะคะมาที่นี่
แล้วนี่
ได้ไหม
แล้วก็สั่งทอดมันปลากายไปอย่าง
ไล่ขึ้นยัง
ถ่ายแบบเสียงๆแบบเห็นไหมนี่
อืมอร่อยมาก วัฟเฟิลซันเดย์
คุณจะผัก
ได้ไหม
มาเรื่องเขียนนี่เป็นโหลนะ
อืม
ก่อนแล้วนะ
สุวิ เราอะได้ของคุณคุณอะได้ของเรา
นั่นไง
จนกินไปแล้ว
มะนาวอยู่นี่ เรา
แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยนะ
เราอะสั่งสั่งช็อกโกแลต
แลกกันไหมล่ะ
ตายเลย กินไปแล้วอะ
ก็ไม่เป็นไรไงก็คุณก็กินไปแล้วไง เราก็แค่ตัก
เอาแรกนะจะได้จบ
เอาโอ้โหดูดิจะกินหมดไหมนั่นน่ะ
ใครสั่ง
อันนี้ของใครรับผิดชอบด้วย
ของน้องเค้ก อ้วนถ่ายรูปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อน
สวยสวยอะ
ทุกคนน่ากินมากเลย เอา
อย่าหาทำ
คิมถ่ายนาด้วย
บอกเลยบอกให้ตังแบบนั้นมากินน้ำกัน
มาครับทุกคน
เอาไปผลถ่ายยัง
ดู
เดี๋ยวให้ดูอันนี้
ตักตัก
อันนี้น่ากินมาก
ขอบคุณค่ะสำหรับไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
น่ากินมากเลยอ่ะ
ดูน่ากินมากเลย
อืม
มีฉันก็ใครก็ไม่รู้ฉัน
เอาไป ของใคร
เค้กกินให้หมดนะ
ค่ะ
อุ้ยน่า
ใครสั่งมารับผิดชอบด้วย
น่ากินมากน้องเค้กถือดูจีนางงดจีให้ดู
ไม่ได้
ว้าว
อันนี้ยำกุ้งสด
น่ากิน
อันนี้เป็นบิงซู
มากินด้วยกันนะ
นมสด
เป็นเป็นบิงซูนมสดค่ะ
เอาของเรามาเอาของ <laughs> เอาของคุณไป
ก็ที่มีเคียมอ่ะ
เรายังไม่ได้เปลี่ยนกันจนป่านนี้เหรอ
เอาช้อนออกด้วย
เอา
เราตักไปนิดเดียว
ขอหน่อยดิ มันไม่มีช่องไหนเอาขอช่องมา
แต่ดียังไม่ได้กินเชอรี่ อุ๊ย โอ้โหทำไมจะกินหมด
แซ่บไหม น้องเค้ก
อร่อย
แซ่บบ่
อร่อยค่ะ
อร่อยนี่อันนี้อร่อยมากเลย
อ๋อ
มีบลูเบอร์รี่ด้วยนะ
อืม เอาอ้วนกินลุย
มากินด้วยกันนะ
รับผิดชอบของใครของมันนะทีเนี้ย
ทำไมจะกิน
ทำไมกินหมด ครับ
อืมอันนี้อร่อยมาก
อืมสลัดที่ชุนอ่ะ
อันนี้อร่อย
น้องเค้กอันนี้มันคืออะไรตรงนี้
มาครับทุกคน
อันนี้ อันไหน
เค้กเนี่ย
อันนี้เป็นบิงซูอันนี้เป็นอะไรอะ
เอาไปเลย
ไม่เนื้อเนื้อมัน
อ้าวน้ำมาแล้วครับ
โอ้โห
เนื้อมันเป็นไอศกรีม
อืม
ใครจะกิน
น้ำมาแล้ว
เรากินข้าวมาแล้วเราก็มากินซ้ำอันนี้อีก
เรามากินหวานที่นี่ <laughs> อันนี้น้ำ
เราก็มากินหวานที่นี่
ไป
ครับ
อ่ะ ถ่ายไหม
เป็นไง
ถ่ายทีเดียวเลย
แซ่บ <laughs> อืม
แล้วลบให้
อืม
สวัสดีครับ ได้ปะ
มีความใจเปิด
โอเคปะ
อืม
หลาดนม
ไอติมเราละลายแล้วนะครับตอนนี้
ให้เกียรติหลานน้องไม่ได้
ลาดเลย
ลาดเลยเหรอ
ไม่อัดวิดีโอ
ต้องให้คนเฒ่าลาดให้ไงให้เกียรติ
ได้ไหม
ต้องให้คนเฒ่าลาด
อ่าได้ละ
ต้องให้คนเท้าเปิด
อัดวิดีโอ
ยังไม่ได้อัดคลิปอัด เฮีย
อ้วนทิ้งขยะให้หน่อย เอื้อ เอื้อ
ให้ผู้อาวุโสลาดให้
เออ
ตรงแล้วแบบก็หันกล้องไปแล้วก็
ไอติมคุณละลายแล้วนะ
ทำไมเราจะกินหมด
จับมันหน่อยดิ
เราสั่งอะไรกันเยอะแยะ
ก็บอกแล้วว่าให้กินด้วย
อืม
บอกให้สั่งกินด้วยกันไม่เชื่อ
กัน
ย้อนแสงที่ให้นั่งตรงนี้คือต้องการให้แสงดีๆ แต่ตรงนั้นแหละอะ
เร็ว
ถ่าย ถ่ายวิดีโอ
ไป เราจะกินข้าวหวานก่อน
อืม
อันนี้ราดนมเรียบร้อยแล้ว
มาครับทุกคน
มามแซ่บบ่ อุ้ยทอดมันมาแล้วหอมมาก
มากินด้วยกัน
เราตั้งใจจะมากินขนมหวานกับน้ำนะคะแต่ว่าเราได้อันนี้
เราได้อะไรก็ไม่รู้ดูทุกคน
อยู่ดีๆของก็ออกมาเลย
เราได้ เราได้ทอดมันมาด้วย แล้วไอติมเราจะไม่ละลายเหรอทีนี้
น้ำอีก บรรยากาศดีมากทุกคน
ใช่ ไปหอมทอดมันน่ะกินทอดมันก่อน
นั่นก็ชาร์จไทซี
เนี่ยเขาให้ช้อนมาตั้งสี่คันน่ะมาให้มากินด้วยกันโอ้ยวางนี่ก็ได้ให้กินได้ก็ได้
ถ่ายหรือยัง
เอา
ถ่ายแล้ว
เอาน้ำน้ำ
ทอดมันอะไร
แจกใจ
เออ
ทอดมันยังไม่ได้ถ่ายนะ
น้ำใครบ้าง
ทำไมไม่ได้ถ่ายขึ้นถ่ายละ
ของเราอันนู้น
อัน
อย่า
เอาน้ำ
นี้ของ
หลงนะ
อันนี้ของครับ
จำให้ได้
ไม่ อันนู้น
อันนี้ของหนู
แค่ชี้ก็ผิดนะ
ชาไทยไม่ใช่ของคุณ
ชิป นี่อันนี้อันนี้ของเรา
อันนี้ของใครของ
ของชาไทยของใคร
อันนี้ของคุณ
เอายาเก็บปั่นมามา
ชาไทยของใคร
ไม่มีปั่นหรือเปล่า
ปั่นมีนั่นนะปั่น
อ๋อนี่ไงปั่น
นี่
คุณจะมา
โกโก้ลาวา
เอาไป
อันนี้อะไร โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
อันนี้
มาครับทุกคน
อันนี้เป็นชาเขียวปั่น
ไม่ให้ดูบรรยากาศด้านหลัง
ขาอยู่หนใด
ไม่ลองเถอะ
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นชาไทย
อืม
ขาเจ้าอยู่หนใดขยะข้างล่าง
อ้วนตัวเองได้อะไร
มากับหลานสาวนะ
อืม
เพลงคุณมาก
เดี๋ยวนะ
ขยะ
นะ
ว่าไงลูกแม่
นางเพิ่งออกเพลงมาแล้วอ่ะ
สีส้ม
กินหมดไหมเค้ก
หยุดหยุด
ข้างในมันเป็น
เอามานี่เนี่ย
มันเป็นไอติมหรือเปล่า
อย่าให้มันหยดไอ้ปัดมันเข้าไปอ่ะเอาช้อนน่ะ เอาช้อนน่ะ ผักมันเข้าไปหน่อย
เฮ้ยกินเกือบล่วงไป
เอา
เละแล้วเนี่ยอันนี้
ไม่ได้
ได้แล้ว
แบตเราแดงเถือกแล้วนะทุกคน
นี่ที่ไม่ใช่ช้อนจิ้ม
ส่วนมันตักบ่ได้ เข้าใจแน่
ไม่
ข้าวหวาน
อืมเราหอมทอดมันมากเราจะลุยทอดมันแล้วนะ
เป็นไงร้อนหรือเย็น สรุป
อือหือ
อร่อย
อร่อย
นี่ไงช้อนกินกระหน่อง
โอ้ยเปรี้ยว
กระดาษทิชชู่ไปนู่นอีกแล้วดึงมาแผ่นนึง
มาฟอเฟียอะไรนี่
เมาเราจะลุยทอดมันแล้วนะ
เพลงดีมาก
สดชื่น
มา เราจะมากินทอดมันปลากายกัน น่ากินมากอ่ะ
อร่อยสดชื่น น่าจะเอาแต่มะนาว
อืม
เค็มไหมเค็ม อร่อย
เฮ้ย <laughs> ขาแจมมาแจมอยู่นะ
อะไร
กินได้ยันป้ายอ่ะ
หาง
มาครับทุกคนบรรยากาศดีมาก
น่ะ
เมื่อกี้มานั่ง
กินได้ยันป้าย มีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ถ้าทอดมันร้อนๆเอาถ้าน้องครีมน้องเค้ก
ค่ะ
น่าจานน่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อน
อืม อร่อยมาก
มาครับมาเที่ยวสมุทรสาคร
น่ะอร่อย
พาหลานมาเที่ยว จิ้มกินบูเค้กเหรอ
เค้ก
ฮะ
เอาไปก่อนกินนะเนี่ย
ถ้าฉันรู้จักเธอ
เค้กเนี่ย
ค่ะมันไม่กินทอดมัน
สวัสดีคน
เอาเนี่ยอร่อยดิ ชิมได้ยัง ได้ทอดมันยัง
ขึ้นขึ้นไปแล้วเหรอ
ยายเบิร์เลยเด้ ยายชินที่สองเหรอเด้
น้ำจิ้มมีไหม
นี่ไงน้ำจิ้ม เนี่ย
เอาลืมจิ้มเลย
ไม่เป็นไร
ไม่จิ้มมัน
ซดน้ำจิ้มตามก็ไป
ได้เหรอ
กุ้งเขาตัวใหญ่มากเลย
อันนี้มัน
ตำกุ้งสด
ใครยังไม่ได้เลยใช่ไหม
มากินเลย
เค้กเอายัง
เอาเถอะ
มันไม่กินทอดมัน
น้อง น้องเค้กไม่กินทอดมัน
เอาเลย
อันนี้น้ำจิ้มราดน้ำจิ้มจะได้รู้ว่ามัน
นุ่มอยู่
เป็นไง
อร่อยแล้ววะใส่น้ำจิ้ม อืม
ใช่สิ เรามันคนแปลกมาทุกคนมากินด้วยกัน
เอาซุยมนเอาน้ำจิ้มไปให้หมดเลยเราเอาพอแล้วคุณยกไปเลย
พอแล้วใช่ไหม
แต่เราอยากได้ผัก คุณยกถ้วยน้ำจิ้มไปเราจะเอาผัก คุณเอาผัก
อันเนี้ยอันเนี้ยกรอบดีนะที่เขาทำ
ใช่คุณเอาผักอีกไหม ใบกะเพราทอด
พอเอาไป
เอาอะไรอีกไหมล่ะ
ไม่เอาพอแล้ว กินทั้งข้าวทั้งหวานด้วยกัน
ของหวานเต็มหน้าตักอยู่เลยกี่เอา
ลูกนี้ไม่เอาอันนี้ดีกว่าเอาแต่น้ำแล้วก็สั่งอย่างอื่นกินดีกว่า ลูกนี้เราจะเอาหอยนางรมดีกว่า
ก็บอก เอาไหมล่ะสั่งมาเถอะ
ฮะ
สั่งมาเถอะ หอยนางรมอ่ะ สั่งน้องเขาได้
กินไม่ไหวแล้ว
ของหวานยังเต็มหน้าตักอยู่เลย เคลียร์ของหวานก่อน
อืมเลย คิดว่า
เรือนชายน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
แขนยาว
อร่อย
ไม่พูดถึงบรรยากาศ
ดีมาก
อยู่ริมน้ำแม่น้ำอะไรลืมไปแล้ว
แม่น้ำแม่กลองปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
มันเป็นคลองแยกออกมา
อันนี้มันอยู่อะไรนะ
ถามน้องเขาแล้วลืมชื่อชื่อยาก
ท่าน้ำ
อะไรคลอง
ท่าฉลอมเหรอ
คลองอะไรสักอย่างมันมีชื่อ
ไม่รู้อะแต่รู้ว่าวิวดีมากบรรยากาศดีมาก
เป็นน้ำสาขาออกมาจากแม่น้ำแม่กลอง
อืม อืม
เรือนชายน้ำ
เค้กเก่งเว้ยกินหมดเลย
ที่จริงเถอะวะ
มีคาเฟ่แล้วก็ที่พักด้วย บรรยากาศ เราจะได้เห็นพระจันทร์ขึ้นตอนกลางวันก็วันนี้แหละ
บรรยากาศดีมาก มันเคยดีดขึ้นฟีดอยู่นะ
ขึ้นต้นโกงกาง
ไม่คิดว่าจะได้มาวันเนี้ย จะได้มา
ได้มาสมใจแล้วนะจ๊ะ
อืม
เรือนชายน้ำ
เรือนชายน้ำ
อ๋อแต่มันมันมีอีกหลายที่ที่มันแต่ว่าไม่ใช่วันนี้
เคยคือเรื่อง
จะไม่กินช่วยทีนี้ น่าจะไม่กินขนมกินช่วยอะไร
ได้ละ
ช่วยด้วย
แสงตรงนี้ดีมากเลย แสงสวย
ไม่ใช่ช่วยธรรมดาแต่มันช่วยด้วย
นั่นนี่นั่งอยากนั่งนั่งอยากเอาอันนี้ตัง
บรรยากาศดีมาก ตอนเนี้ยห้าโมง
น่ะ
สี่โมงกว่ายังไม่ห้า บรรยากาศดีมากตอนเนี้ย ชอบอ่ะ
แกสรุปให้ด้วย
ชอบบรรยากาศมากเลย
น้ำฝนตก
อืม
ไม่อยากเอาอันนี้ตัง
ขยะทั้งขยะ
รัก รักถังขยะอยู่นี่แหละ
เอาเค้กกล่องอยู่ไหน
กล่องเลย นั่นไม่ได้เขากล่องหน้ากดออกจากโทรศัพท์ดอดลางเลื่อนขึ้น
เออได้ละ
ปั๊บกล่องเลย
ละคนโอ้ตาเหลือกตาหลุนหมด
ตาเหลือกตาหลุน
อืมคนนี้สองคน
ขนมปังเรากินไม่ไหวอ่ะ คุณวิคุณกินขนมปังไหวไหม
น้อยโน
ขนมปังรองก้น
ถามหาอย่างอยู่นี่
ฮะ
ถามหา
ทำบุญก่อน ไป
ขึ้นตรงไหนข้างบน
ขอไปดูข้างบนหน่อย ค่ะ
ขึ้นไปดูวิวข้างบน
ขอบคุณค่ะ โอ้ยอันนั้นมุมสุดเลย ไปดูดิ อุ้ยเรือนชายน้ำ ใช่
เนี่ยเลยป้ายไป มีป้ายชื่อ
ใช่ เรือนชายน้ำ อุ้ยตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย แต่เขาเก็บเบาะเพราะว่าฝนมันตก
อยู่ตรงนั้น
นี่ไงฝัก ไป เดี๋ยวไปดูด้านนู้นมั่ง
นี่
อุ้ย
ที่ยาวๆนี่ลาก
ลากมา ลาก ตรงนี้มันจะเป็นริมบรรยากาศชายน้ำ กับข้าวอร่อยมาก
ราคาถูก
อืม อุ้ย ตรงนี้มัน
เพราะว่าพวกนี้ถ้าฝนตกมันจะผุ
อืม เนี่ย
ฝนตก
ฝนตก บรรยากาศดี ไป ลงไปข้างล่างกัน บรรยากาศดีมากอะ เห็นแต่ในเน็ต ได้มาเห็นของจริงแล้ว บรรยากาศดีมาก นี่ไงฝักมันร่วง เขาเปิดไฟละ สวยมาก ไป ลงไปข้างล่างกัน
อ่างมันจะแตก
ยองยองไว้ ชีวิตเราไม่ไหวแล้ว
กลับหรือยัง
ปะ จะไปอยู่กับยายมั่ง ลืมอะไรเปล่า
อะไร
เรียกเขาบอกน้องมาเก็บตังค์
อะไร
เรียกน้องมา
เดี๋ยว
ทำไมเฟิร์นเปิดไม่ให้แต่ง โอ้น่าจะไปดิ เพียง ตาทำอะไร กดกดอะไร
ไหนส่งมา
หน้าขนาดกล่องนางไหนถ่ายนาง
เปิดไวไฟแล้ว เปิด hotspot แล้ว
หน้าทำอะไร
ฮะ
กิจกรรมคาเฟ่วันนี้
อร่อยมาก บรรยากาศดีมากนะคะ เรือนชายน้ำ สำหรับคลิปนี้พัตตาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เด็กๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปกลับบ้าน